ปวดหัวเข่าครับ แต่นี้เราก็มีอาการถ้าหากว่าเราเดินบางครั้ง มันจะปั๊บเวลาเรานอนเงี้ยนะลุกขึ้นมางี้มันจะปวดแล้วมันเจ็บอยู่ที่หัวเข่าสมัยก่อนเราทำงานได้แต่นี่มันเดินเหินมันไม่ถนัดอะ ตอนแรกก็เป็นอยู่เรือเดินต่างประเทศนะเพราะเราก็ทำงานพวกยกเข้ายกของอะไรเราก็ต้องทำก็กลัวว่าจะเดินไม่ได้ครับ
คุณลุงสมานนะฮะ
ครับ
คุณลุงอายุเท่าไหร่ปีนี้
77แล้วครับ
77เหรอครับร่างกายยังแข็งแรงดีไหม
ก็ดีครับ
ดีนะฮะ
คุณลุงมีปัญหาเรื่อง ปวดเข่านะ
ปวดเข่าครับ
ปวดยังไงฮะลุง
คือมันเวลา
ปวด
มันเดินแล้วมันถ้าหากว่ามันพลาดเบาะเนี่ยนะมันจะปั๊บ
ฮะ เหรอ
แป๊บเหมือนเข็มทิ่ม
พลาดหมายถึงว่าอาจจะตกหลุมเจอสะดุดอะไรอย่างนี้เหรอหรือเด
มันคล้ายๆ ถ้าหากเราเดินจากข้างบนเนี่ยนะ
ฮะ
ลุกข้างล่างเนี่ยระวังตอนนั้นนั่นนะ
เดินลงขั้นบันได
ครับ คันเดียวแล้วก็แป๊บแล้วเหรอ
ครับแป๊บได้
เหรอมันแป๊บนี่มันแป๊บที่เข่าอย่างเดียวหรือแป๊บไปที่อื่น
ที่หัวเข่าเนี่ยครับ
แป๊บในหัวเข่านี่เลย
หัวเข่า
เนี่ย
สองข้างไหมลุงเป็นสอง
เขาแต่ส่วนใหญ่ข้างนี้มากครับ
ข้างไหนมากกว่าลุง ข้างขวามากกว่า
ข้างขวาเยอะกว่าอ๋อ
ครับ
ฮะแต่นี่เป็นคนไข้ที่
เป็นคนไข้ที่ดูแลกันมานาน10 กว่าปีแล้วลุงนะ
ครับ
ตอนนั้นน้ำหนักลุงเท่าไหร่นะ
9 93 94เนี่ย
โอ้โห
93 94ตอนนี้น้ำหนัก
70ครับ
โอ้โห
70นี่ลดมา
23 24โล
23 24 กิโล
ครับ
โอ
ครับลด้มาเพราะตอนนั้นมาเนี่ย
ครับ
10 กว่าปีที่แล้วแล้วก็คุยกันเรื่องการรักษาว่า
ครับ
คุณลุงน้ำหนักเยอะมาก
ครับ
ถ้าไม่ลดน้ำหนักเนี่ยมีทางเดียวคือผ่า
อ๋อ
ลุงก็ไม่อยากโดนผ่าตัด
ฮะ
เพราะเขาก็คุยกันว่าข้อเข่าเทียมเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสัก10 ปี15 ปี20 ปีอันนี้แล้วแต่ดวง
ครับ ครับ
นะครับก็
หมายถึงถ้าอยู่ได้แค่นั้นก็ต้องผ่าใหม่
ต้องผ่าอีก ใช่ครับ
ไปอีกทุก10 ปี15 ปีผ่าอีกเงี้ยเหรออ๋อฮะ
ครับใช่ครับเพราะน้ำหนักเยอะ
ฮะ
น้ำหนักเยอะถ้าผ่าเปลี่ยนเข่าไปเลยเนี่ยข้อเข่าเทียมก็จะพังเร็วกว่าคนอื่นๆเพราะประเด็นหลักก็ต้องเอาน้ำหนักลงไม่ว่าจะผ่าหรือไม่ผ่า
อ๋อ ครับ
น้ำหนักก็ต้องเอาลงทีนี้คุณลุงเขาอยู่ในระเบียบวินัยมากตั้งใจนะครับ
อืม ฮะ
ก็เลย10 กว่าปีนี้ก็ไม่ได้ผ่าตัด
อ๋อเหรอไม่ต้องผ่าตัดเลยเหรอ
ไม่ได้ผ่าตัดเลยครับ
พิจารณาผ่าตัดครับทิ้ง
เหรอ
นะครับ
เลยครับ
ฮะ
ลดน้ำหนักอย่างเดียวแล้วทานยาก็ไม่ได้ให้ยามากอะไร
ครับ ครับ
ยาบำรุงวิตามิน
ฮะ
นะครับบำรุงร่างกายไปแล้วก็สอนเอ็กซ์ไซส์ยกแข้งยกขาไป
ครับ ครับโอ้การทำไมการลดน้ำหนักมันถึงมีผลกับข้อเข่ากับหัวเข่าได้ขนาดนั้นนะครับอาจารย์
ครับคือลองคิดดูว่า น้ำหนักที่ลงไปบนหัวเข่าเนี่ย80-90 โลเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าไม่นับน้ำหนักที่อยู่ใต้เข่า
ฮะเอาแค่ช่วงบนตั้งแต่ศีรษะลงไปจนถึงหัวเข่าเนี่ยนะฮะ
นะน้ำหนักที่ช่วง บนเหนือเข่า ถึงเข่า กดลงมาที่เข่าเนี่ย
น้ำหนักส่วนใหญ่ของตัวเราเลย
80 กิโล
ครับ
80 โลนี่ข้าวกี่ถัง
โอ้โห ใช่
เข่ารับไม่ไหวเข่าก็จะบ่นว่าฉันปวดนะฉันปวดนะ
ครับ อืมสะสมไปเรื่อยๆ
ครับสะสมที่นี่เอาลงไปแค่
ครับ
ถังกว่าๆ
ครับ
ครับ
นะถังกว่าๆก็สบาย
23กิโลสบาย
10 กว่าปีก็ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องเจ็บตัว
อ๋อ ตอนแรกที่ลุงมาหาคุณหมอเนี่ยตอนนั้นปวดยังไงแบบไหนบ้างครับลุง
มันปวดเดินไม่ได้หรอกครับมันจะ ประคองประคองไว้แล้วนะ
เหรอเดินไม่ได้เลยเหรอครับ
ครับโธ่มันปวดแล้วปวดไม่ได้เลยครับ
มันยังไงบ้างมันปวดยังไงบ้างครับอาการมัน
อ่ะ มันก็อย่างว่าแต่พอปล้ำแล้วมันไม่เข้าที่อะสิ
อืม ครับอย่างจะลุกขึ้น
โอ้โหไม่ได้แล้วอ่ะ
อย่างงี้งอเข่าลุกขึ้นอย่างงี้ไหวไหมครับ
ครับครับ
แล้วเดินอะไรงี้พอได้ไหมครับ
เดินมันก็ค่อยๆ
ต้องมีคนพยุง
พยุงไปอ่ะ
อ๋อต้องมีคนพยุง
ตอนนั้นมาหนัก
เหรอครับ
เดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็ไม่ไหวแล้วเพราะเข่าบวมเข่าอักเสบมาก
ครับ บวมด้วยอักเสบด้วยมีโก่งด้วยไหมครับ
ครับ ตอนนั้นก็เริ่มมีโก่งนะครับ
อ่า
ครับอืม
ตอนนี้รู้สึกก็โก่งเพิ่มขึ้นไม่เท่าไหร่นะลุงนะ
ไม่มีครับไม่
ครับ
เหรอครับ
อาจจะมีนิดๆครับ
ครับ 10กว่าปีแล้วนะครับนับจากเริ่มเป็น
10 กว่าปีแล้วครับ ใช่ครับ
แล้วค่อยๆลดน้ำหนักเหรอครับคุณลุง
ครับ
90กว่ามาเหลือ70นี่ใช้เวลานานไหมครับ
โอ้ยมันต้องค่อยไปค่อยไปนะครับมันออกกำลังกายตอนนี้เราไม่ค่อยได้ออกกันตอนนี้เราก็เลย
ค่อยๆลง เอ่อ ครับนั่นดิครับเพราะออกกำลังกายก็ปวดเข่าอีก
ไม่ปวดหรอกครับถ้าหากว่าเราเล่นในที่ไม่ได้เดินเลยนะ
อ๋อ
เล่นไอ้
เล่นยังไงนะลุงเล่นยังไง
เล่นอะไรบ้างครับ
เลย
ยกน้ำหนักยกเวต
เหล็กยกน้ำหนักครับ
อย่างงี้เหรอครับ
ครับ
โอ้โฮงี้ได้กล้ามด้วย
ออกกำลังกาย
ครับ
ครับ
เราออกกำลังกายเยอะนะตอนนั้น
ครับ
ครับแต่จริงๆการออกกำลังกายที่เผาผลาญไขมันเนี่ยมันต้องออกกำลังกายที่ต่อเนื่องไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ถ้ายกเวตนี่
ก็
ก็ตอนเช้าตอนเย็นนะ
มัน ครับ
แล้วเราก็
ใช่
อดอาหารช่วยด้วย
อ๋อคุมอาหารด้วย
อาหารทานมาให้ลดลงให้น้อยที่สุดอะ
ครับ
ครับอืม
คือของคุณลุงเนี่ยคุมอาหารได้ดีมาก
ครับ
คือออกกำลังกายเนี่ยจะมีผลต่อการลดน้ำหนักน้อยมาก
ครับ
นะครับแต่ว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
อ๋อ ครับ
ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นปอด
ครับ
ครับ
หัวใจแข็งแรงขึ้น
อืม
ก็จะมีแรงเดิน
อ๋อ
จะมีแรงเดิน
แต่ที่สำคัญที่สุดคือการคุมอาหาร
คุมอาหารครับคุมอาหารลุงคุมยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยได้
ฮะ
เออ
ไหมครับ
ทานอาหารให้น้อยลงแล้วก็ สมมติว่าถ้าแล้วมื้อไหนเราไม่นั่นเราก็ไม่กลางวันเราก็ไม่ทาน
ครับกินอะไรบ้างลุงแต่ละมื้อกินอะไรบ้าง
นะ ก็กินพวกปลาเปลือ
ปลา
หมูก็ทานก็จะได้ว่าทานให้น้อยหน่อย
ครับ ผัก
ครับทานข้าวให้น้อยประมาณ
ข้าวให้น้อย
ข้าวแค่ไหนนะครับลองทำมือให้ดูด้วยครับมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
นะ ข้าวประมาณสัก7-8 ช้อนนะเราก็
7-8 ช้อน
โอ
พอมันทีแรกเราก็นั่นเราก็อดไปได้
้ ครับ
ชิน
อืมพออดไปนานๆก็ชิน
ชินพอชินแล้วนี่ก็ลด
อา
มื้อเย็นมีข้าวไหมลุง
ไม่มีครับ
ครับ
มื้อเย็นไม่มีข้าวเลย
มื้อเย็นไม่มีข้าว
ทานไปแค่จะประมาณ 3 โมงเย็น
มีปลา อ๋อ
3 โมงเย็นนะ
ก็
ไม่ทานตอนค่ำ
ค่ำๆ ตอนค่ำก็ไม่แล้ว
ไม่ทานแล้วครับ
พอหลัง 3 โมงเย็นก็เลิกเลย
ครับ
เลิกแล้ว
ไม่เอาอะไรเลย
ครับ อย่างน้ำหนักที่ค่อยๆลงเนี่ย การเดินอะไรของเรามันดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนี่ครับดีขึ้นครับ
คือมันสวนทางกันใช่ไหม
ครับเท่ากับเราแบกยกข้าวสารไปสองถังอะ
ครับ
เออ เอาข้าวสารออกไปสอง
ครับ มาออกไปสอง
เราหิ้วไปด้วยสองถังอะ
เกือบ 2ถัง
ครับ
เออโอ้พอเปรียบเทียบงี้มันเห็นชัดนะ
หายไปเลย ชัดเจนชัดเจน
ถังหนึ่ง15กิโลนะ
ใช่ครับ
ถัง15 กิโลครับ
ลงไป 15กิโลก็
นี่
ข้าวสารออกไป
นี่ลง
ผมลงไป
ถัง
ถึง 65นะ
ครับ
เคยลงไป 65
เหรอ
ตอนนี้ผมก็เห็นปล่อยตามสบายตอนนี้
ฮะ
พอสบายบ้าง
เราแก่แล้ว
ฮะ
เราก็
เราขึ้นมาอีกนิดนึงตอนนี้
เราแต่ว่าก็ตายตัวอยู่แค่นี้มาหลายปีแล้ว
ครับ
ตอนนี้70กิโล
70กิโลน้ำหนักน้อยกว่าอายุอีก
ครับ
<laughs> ฮะ
คือแล้วถ้าเราไปไหนเราก็หิ้วข้าวไป2 ถังเนี่ย
ฮะครับ
มันก็เพราะเข่าเราก็ไม่ไหวแล้วก็
ครับ อาจารย์ครับแล้วอย่างอายุที่เพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
ข้อเข่าก็น่าจะเสื่อมไปเรื่อยๆทำไมถึง ยังไม่ต้องผ่าตัดเหมือนกับว่าถึงจะลดน้ำหนักได้แล้วอาจจะไม่ได้ปวดมากเหมือนเดิมแต่ว่าข้อเข่าก็ต้องเสื่อมไปเรื่อยๆไหมฮะ
ครับ คือผู้ชายในกล้ามเนื้อต้นขาจะค่อนข้างแข็งแรงถ้าเทียบกับผู้หญิงนะครับ
ครับ ฮะ
ลุงลองบริหารให้ดูนะลุงบริหารขา
ขา
ขาที่ ถ้าบริหารที่
ยกแข้งนะยกแข้งยกขานะครับ นะฮะ
อ๋อยกงี้ด้วยฮะ
ฮะ เอาต้นขาด้วยอันนี้
อ๋อต้องช่วงนี้ใช่ไหมฮะจะได้ช่วงนี้
บริหารต้นขาด้วย ครับ บริหารสะโพกด้วยอีกข้างหนึ่ง
สะโพกด้วย
นั่นครับ
ด้วยไหมลุง มีเหยียดขาตรงด้วยลุง
อา
ฮะ จะเห็นว่าทำได้คล่อง
อืมมีตอนยกนี่มีเจ็บมีแปลบมี
นะครับ
ไม่มีตอนนี้ไม่เจ็บแล้วครับ
อะไรไหม ไม่แล้วนะ
ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
ฮะแต่ยังใช้ไม้เท้าอยู่ครับเวลาเดิน
ก็ปกติก็ใช้มาอย่างนี้แล้วก็ต้องใช้แต่อยู่ว่าน
ฮะ
อันนี้ใช้ในการล้ม
ไม่ใช่
อ๋อ
คือเราประคองตัวเวลา
เวลาเดินปกตินี่ต้องใช้ไม้เท้า
ไม่ต้องใช้ครับ
อยู่บ้านไม่ได้ใช้
เดี๋ยวลองเดินให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ฮะเป็นยังไง
ก็ยังเดินตรงทางดี ทีนี้ขอดูเข่า นั่นนะครับ จะเห็นว่าโก่งนิดหน่อย
อ๋อ
นะคุณแอดลองยืนนะฮะลองยืนเข่าชิดกัน นะฮะอันนี้ตรงนี้ชิดกันเห็นไหมครับ
ครับ
นี่คุณลุงก็จะห่างหน่อยๆครับ
อืมช่วงนี้
ตรงนี้มันห่างกันเยอะ
ฮะ
แสดงว่าโก่งนิดหน่อย
เหมือนบิดออกงี้นะหัวเข่าจะบิดออกนิดนึง
ครับบิดออกเลยครับ ใช่ครับ
อืม
และแข้งก็จะแดะไปด้านหลัง
ครับ
นะครับ
อืม
คือดูว่าเข่าผิดรูป
ฮะ
พอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็มีอาการปวดบริเวณนี้เวลาแป๊บมันแป๊บบริเวณนี้นะครับ
ฮะ อืม
ใช่ไหมลุง มันแป๊บแป๊บเดินแล้วว่า
ตอนเดินเดี๋ยวนี้เดินแปลบแปลบไหมฮะ
จะล้ม
ไม่แปลบครับ
ไม่
ไม่แป๊บ
จะแปลบไปตอนที่ว่านะมาพอเขาเคลื่อนนังกุ๊กแล้วก็
แปลบแล้ว
ตอนนี้ยังมีไหมลุง
อ๋อ
ต้องมีเช้าเป็นเช่นนั้นนะ
ปัจจุบัน มีบ้างต้องระวัง
แต่ ฮะ เชิญคุณลุงนั่ง
ครับลุงนั่งเลยครับ
ตอนมาหาแรกๆตอนที่หนัก90กว่าคุณหมอบอกว่าถ้าไม่ลดน้ำหนักปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ก็
ต้องผ่าแน่ๆใช่ไหม
อ่า ให้เลือกเอา
ครับ
ให้เลือกเอา
ลุงเลือกไม่ผ่า
เลือกไม่ผ่าตอนหมอบอกงั้นลุงคิดยังไงบ้างพอหมอว่าไอ้ต้องผ่านะ
ก็ผ่ามันเราไม่แน่ใจอ่ะ
เออ
แต่อดอาหารได้เราเรียกว่าเราดีกว่า
ทำได้นะตกใจไหมหมอบอกไม่งั้นต้องผ่า
ไม่ตกใจครับเพราะว่าอาจารย์กับผมนี่
<laughs> ทำไมคุ้นเคย
ครับ
นะครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับอาจารย์คือจากคนที่จะต้องผ่าต้องเปลี่ยน
ครับ
ข้อเข่าเทียมแน่ๆ
ครับ
แต่พอลดน้ำหนัก
ครับ
กลับช่วยได้
ใช่ครับ
กรณีนี้จะทำได้ทุกคนไหมฮะ
ก็น้อยมากครับ
ครับ
คุณลุงเนี่ยอาจจะเป็น1 ใน 100 1ใน 100คนที่ทำได้
เหรอฮะ ที่ทำได้หมายถึงว่า
และทำได้จริงจังด้วย
สามารถลดน้ำหนักได้
คือไม่ใช่ลดแบบโล2โล3โล5โลไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับประชาชนทั่วไป
ครับ แล้วถ้าสมมุติใครมีปัญหานี้อยู่ก็คือข้อเข่าเริ่มเสื่อมแล้วแต่น้ำหนักตัวเยอะ
ครับ ครับ
อาจจะต้องผ่า
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเขาลดน้ำหนักได้เขาก็จะไม่ต้องผ่าเหมือนคุณลุงไหมฮะ
ใช่ครับ เหมือนคุณลุงครับ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ไง
คือต้องเป็นไม่มากเกินนะครับ
ฮะ
แล้วก็การใช้ชีวิตจะต้องไม่สมบุกสมบันมาก
อืม
เช่นว่าไม่ได้ทำงานอะไรมากอยู่กับบ้าน
ครับ
ไม่ใช่ทำงานแบบคนไข้บางคนที่ต้อง
อืม ฮะ
ยืนตั้งแต่เช้าจรดเย็น
ครับ
หรือว่าต้องเดิน ตรวจงานทั้งวันอย่างเงี้ยก็จะทำไม่ได้
อ๋อฮะ ครับ
ครับ
อืม
ต้องเป็นคนที่อยู่ปกติคนอายุขนาดนี้ก็อยู่บ้านอยู่แล้วไม่ค่อยได้ไปไหนครับ
ครับ ครับอย่างของคุณลุงสมานเนี่ยจากนี้ไป อาจารย์แนะนำว่ายังไงฮะต้องปฏิบัติตัวยังไงต่อเพื่อจะดูแลข้อเข่า
ผมคิดว่า ก็เรื่องน้ำหนักตัวก็สำคัญก็70ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังไม่เป็นไร
ครับ อืม
ก็ ออกกำลังกายก็อย่างที่เมื่อกี้คุณลุงทำ
ครับ
ครับ
นะครับ คุมอาหารคุมน้ำหนักแล้วก็
ไม่รู้ว่าอะไรที่เราทำได้แล้วก็
ครับ
ให้มันออกกำลังไป
เนอะก็ทำไปเรื่อยๆนะ
อ่า
คุณลุงนะ
หลีกเลี่ยงการขึ้นลง
อ่า
ฮะ
บันได
ครับ
นะเพราะการขึ้นลงบันไดอาจจะทำให้ปวดมากขึ้น
อ่า
ครับ
ครับ
นะอยู่บ้านชั้นเดียวไม่มีบันไดขึ้นลงมาก
ฮะ ครับ อ๋อ ฮะ
ไม่นั่งกับพื้นนะพระเพียรขัดสมาธิยองๆไม่เอาเพราะจะเจ็บมาก
อืม ฮะ อ๋อฮะ
ถ้าส้วมก็ต้องเป็นส้วมชักโครก
ครับไม่ใช่ส้วมนั่งยองอืม
นะส้วมไม่ใช่ส้วมยองถ้าส้วมยองนี่จะลุกไม่ไหว
อ่า
อืมนี่คือ
นะครับก็ต้องปรับชีวิต
ครับ
ครับ
ผู้สูงอายุดูแลตัวเองแบบนี้
ใช่ครับ
รักษาข้อเข่าไปนานๆเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเมื่อสูงอายุก็ทำได้แบบนี้เพื่อรักษาข้อเข่า
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับขอบคุณคุณลุงมากนะครับขอบคุณ
ครับครับครับ
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณลุงครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับนะครับ